ทำอะไร ฮะ
ไม่ได้ทำเลย
หนูทำอะไรคะ
ไม่ได้ทำเลย
ลุกดูสิ ขอลุกหน่อย ลุกขึ้นหน่อย ทำไมอ่ะ
อืมหนู
มีอะไรหรือเปล่า
หนูกลัวว่าแม่พูดเสียงดัง
กลัวแม่เสียงดัง ใช่หรือเปล่า แม่เห็นหลักฐานนะแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมมันมีหลักฐานเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ ทำไมมีอันนี้ด้วยเนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร หืม
พละ
ขยะ มันมาจากไหนล่ะ
ไม่รู้
มาให้ดูดิ ลุกขึ้นดิ ขอดูหน่อยค่ะ ลุกขึ้นให้แม่ดูหน่อย มันมีอะไรตรงเนี้ยแม่ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บอะ ลุกดูสิ ไหน นั่น อันนี้อะไร
ขนมหนูแกะเอง
ฮะ
ขนมแกะเองหนู หนู
อะไรเนี่ย
หนูอยากกินขนม
อยากกินทำไมไม่ขออ่ะ
แม่หนูขอขนมได้ไหมอ่ะ
อ้าวทำไมมาแอบกินอย่างเงี้ย ฮะ ทำไมต้องแอบกินด้วย
หนูก็แอบอ่ะไม่ว่ามันไม่เห็น
ฮะ ทำไมมีแอบกินด้วยอ่ะ ฮะ ทำไมแอบกินด้วยอ่ะ
หนูห้ามกินขนมนาย
ก็รู้ทำไมไม่ขอล่ะ หืม ทำไมมีแอบมากินอย่างนี้ด้วย ฮะ
หนูใช้ร่างกายนี้สีเขียว แม่ขอได้ไหมนะวีท
ขออะไรคะ
ขอขนม
ทำไมไม่ขอตั้งแต่แรก ทำไมแอบมากินอย่างนี้ หืม ทำไมมีแอบมากินด้วย ฮะ ใครพาทำ
ว่ารัก
เขา
กับพี่วิน
คราวหลังไม่แอบกินนะ
โอเค
ต้องมาขอแม่ก่อนว่าแม่อนุญาตไหม เข้าใจไหมคะ
เธออาดูด้าเหรอ
ใช่ ต้องรอแม่อนุญาตก่อน เผื่อขนมอันนี้หนูกินไม่ได้ เข้าใจไหม ถ้าแพ้ขึ้นมาต้องไปโรงพยาบาลนะ โอเคไหมคะ
มันมีไข่ไหม
หนูต้องถามแม่ก่อน คราวหลังหนูต้องถามแม่ก่อนนะแม่ ขนมนี้หนูกินได้ไหม
มีไข่ไหม
ก็ใช่ไง หนูก็ต้องถามแม่ก่อน โอเคไหมคะ โอเคไหม
โอเค
โอเคนะ
โอเค
ต้องถามก่อนใช่ไหม
ใช่
ไม่ให้แอบกินใช่ไหม
ใช่
โอเค ทำไงก่อน
แม่คะขอได้ไหมอ่ะมันมีไข่ไหม
ขออะไรคะ
ขอขนม
อ่ะ เอาให้ เอาให้แล้วทำไง
ขอบคุณค่ะ
สวยๆ ยังสวยไม่พอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใครคะ
ขอบคุณแม่
อ่ะ พูดดี
ขอบคุณแม่โบ
ๆ อ่ะ แม่โบก็ขอบคุณไหว้แล้วก็ขอบคุณค่ะแม่โบสิ
แม่คะหนูขอโทษนะ
ขอโทษเรื่องอะไรคะ
ขอโทษขอโทษหนูมาแอบกิน
หืม
ขอโทษหนูมาแอบกิน
หนูแอบกิน คราวหลังจะทำยังไง
ข้อนค่ะแม่
ถามแม่ ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค thank you ยัง
Thank you.